ครับสวัสดีนะครับนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ ช่องพังสมหวังนะครับ ผมนะครับ วันนี้ควานมาเห็นช้างนะครับ ผมอีกหนึ่งเชือกนะครับ ผม นะครับ ไม่รู้เขามาจากไหนนะครับ ผมนี่นะครับ นะครับ หนุ่มหล่อมากเลยนะครับ ผม นะครับ ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ ผม
ชื่อหนุ่มบุรีรัมย์ครับ
เออชื่อหนุ่มบุรีรัมย์หนุ่มบุรีรัมย์นะครับ ผม
หนุ่มบุรีรัมย์อ้าว
นะครับ นะครับควานก็พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับ ผม
คุณหูแต่หนุ่มสุรินทร์ครับนี่หนุ่มบุรีรัมย์ครับ
นะครับหนุ่มบุรีรัมย์นะครับ ผม
อ้าว
กับอ่า กับควานนะครับ ผมนี่นะครับ นะครับก็ชื่อควานอ่าพี่ควานเสพนะครับ ผมนี่นะครับ ผม อุ้ยนะครับรูปหล่อมากเลยนะครับ ผมนี่ อายุกี่ปีแล้วครับ
สิบสี่ปีครับตอนนี้พันใหญ่อ้าว
โอ้อายุอายุสิบสี่ปีนะครับ พี่ๆทุกแม่ๆทุกท่านนะครับ ผม
ใครต้องการ
ดูนะครับ ผม
ไปผสมพันธุ์ได้นะครับอ้าว
อุ้ยนะครับ ผมอุ้ยดูสูงมากนะครับ ผมโอ้ย สูงกี่เมตรนะครับนี่
สามเมตรสิบนะครับ
สามเมตรนะครับ ผมอุ้ยนะครับ
ครับ
สูงมากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ผม อุ้ยนะครับ ผมชื่อนะครับหล่อมากเลยนะครับ ผม นะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ นะครับ มาดูมาชมหนุ่มบุรีรัมย์นะครับ ผม
ขาแข้งใหญ่นะครับ
อุ้ยนะครับ ผมดูสูงมากนะครับ ผมรูปหล่อมาก
พ่อพันธุ์นะครับ
เป็นพ่อพันธุ์อีกอุ้ยนะครับ ผม
ใครสนใจต้องการ
นะครับ
ไปทับได้
อ่านะครับอุ้ยดูสูงมากนะครับ ผมดูพี่ควานเขาตัวเตี้ยมาก
เล็บใหญ่มากนะครับตัวนี้
นะครับ อุ้ยหล่อมากเลยเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันนะครับ
โอ้ยมา โอ้ย
ผม
โอ้ย
ไปดูข้างนอกข้างหน้ากันนะครับ
โอ้ย
นะครับอุ้ยอายุสิบสี่ปีนะครับ ผมรูปหล่อมากเลยนะครับนี่ครับ พี่ๆทุกท่าน นะครับ งาเขาก็จะ เปิดออกพอดีเลยนะครับ ผม โอ้นี่นะครับรูปหล่อมากเลยนะครับ
โอ้ย
อุ้ยนะครับถ้าพอควานได้นะครับเนี่ยเอาไว้แห่งานนะครับ ผม หล่อเลยนะครับ ผมนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับผม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นะครับไปชมให้พี่ๆแม่ได้ชมกันนะครับ
โอ้ยมามา
นะครับหนุ่มหล่อนะครับ ผม นะครับ ตอนนี้หนุ่มหล่ออยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม นะครับ มาเที่ยวงานช้างนะครับ ผม <coughs> นะครับ สมหวังก็มานะครับ สมหวังอยู่ทางนู้นนะครับ ท่านนะครับสมหวัง
มาเบนนะ เมื่อเบนนะ เมื่อ เมื่อเบนนะ เมื่อเบนนะ
นี่นะครับโอ้รูปหล่อมากตัวสูงนะครับ
เมื่อ อ้าว
อ่าพี่ๆแม่ท่านใดคุ้นเคยนะครับ ผมทักอ่า รับทักทายได้นะครับ นี่นะครับ นะครับ วุ้ยงาก็ใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ให้ดูนะครับ งาสวยนะครับ
มามาพี่นะถอยมาเออ
กำลังแบบกำลังขึ้นหนุ่มนะครับผม
เออ
นะครับกำลังจะเป็นหนุ่มนะครับ แค่สิบสี่ปีนะครับ ตัวสูงมากนะครับ นะครับ ได้ชมกันนะครับ หนังนี่ไม่ต้องพูดหนังสวยมากนะครับผมนะ
หนัง
ดู
หนังไอ้กี้เลย
ดูหนังเขานะครับ ช้างนี่ครับ ช้างอย่างนี้เป็นหนังสวยนะครับ
หนาปึ๊บเลย
หนานะครับหนา ลมก็แรงๆนะพี่ นี่นะครับ ให้ดูด้านหน้ากันนะครับโอ้ นะครับหล่อมากนะครับผม
action หน่อยเร็ว action หน่อยกดสูงแล้วบนกดสูง action หน่อย
อ่า ดูครับ action ได้นะครับผม
action รอหน่อยสูง
โอ้ action นะครับสั่งได้ด้วยนะครับผม
สูงเลย สูงเลย
นะครับ
สูง
โอ้ยนะครับผม นะครับหล่อมากเลยนะครับผม เลยนะครับพี่
มามามาเป็นนะ
ๆนะครับก็
เออ
ช้างนี่อยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ครับอยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อช้างอยู่บุรีรัมย์นะครับผมก็เลยชื่อหนุ่มบุรีรัมย์นะครับผม
บุรีรัมย์อำเภอสตึกเนี่ยครับ
นะครับ
มามา
นะครับเป็นแบบ อ่าเขาเขาไม่ไม่ไม่ยังไม่มีช่องนะครับผมเพราะว่า
มาเป็นมามามาถอยมามามาเออเออ
อ่า คนแก่เลี้ยงนะครับ นะครับเขาก็อยู่แต่บุรีรัมย์นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับ นะครับก็เลี้ยงให้กินฟางกิน
คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ
นะครับให้กินฟางกินหญ้าตามทุ่งทงทุ่งนานะครับ
อ้าว
นะครับคนก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมนะครับอยู่แต่ในป่า
เลี้ยงในน้ำมูลนะครับ
นี่ นะครับมานี่ก็มีอาหารการกินนะครับนี่เป็นอ้อยนะครับผม นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับผมอยากป้อนกล้วยนะครับผมก็สั่ง นะครับให้พ่อควานนะครับผมจัดให้ได้นะครับผมนี่นะครับ
เอา
นะครับรูปหล่อมากเลยนะครับผมก็
เออ
นะครับก็ฝากอีกหนึ่งเชือกนะครับผมนี่นะครับผมบุรีรัมย์นะครับ อ่าให้พี่ๆได้ได้ชมกันนะครับผม นะครับพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมพ่อควานก็มาให้ดูนะครับผม อีกหนึ่งเชือกนะครับนะครับรูปหล่อนะครับผม
ลุกครับ ลุก
นะครับ อุ้ยดูยกขานะครับดูยกขานะครับผมโอ้สูงมากเลยนะครับผมลวก นี่นะครับ เอ้ยนะครับผม นะครับนะเก็บรองเท้าให้ด้วยนะครับผมเก็บรองเท้าให้ด้วยนะครับ อ่านะครับ ช้างเชือกรูปหล่อนะครับผมอุ้ยนี่นะครับผมได้เอาไว้ออกงานนะครับผมนี่รูปหล่อมากเลยนะครับผม ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมควานก็ฝาก นะครับผมอีกหนึ่งเชือกนะครับผมไปให้มาถ่ายให้พี่ๆแม่ได้ชมกันนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเขาก็ อาจจะออกไปเดินเล่นงานช้างแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยววันนี้ก็ อ่าฝากหนุ่มบุรีรัมย์นะครับผมหนุ่มรูปหล่อนะครับผม นะครับไว้แก่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้พอ ก็อ่า มาพอให้ถ่ายให้พี่ๆแม่ๆได้ชมกันนะครับ นะครับผมนี่รูปหล่อมากนะครับผม ครับวันนี้ก็ อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆครับ นะครับสวัสดีครับ